สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะต้มส้มปลาค่ะ ต้มส้มปลาใส่มะกอก ต้มส้มปลานิลใส่มะกอก นี่ อันดับแรกก็ตั้งน้ำเลย ตั้งน้ำแล้วก็ใส่มะเขือเทศพริกชี้ฟ้า มะกอก นี่เมื่อวานนี้ซื้อมะกอกคุณยายมา2 ลูก ใส่2 ลูกพอถ้าใส่เยอะไม่ได้มันจะเปรี้ยวจะเปรี้ยวมาก ถ้า ไม่ <laughs> ใช่ต้มยำต้มส้มใส่มะกอกเนี่ย มันจะกลมกล่อมค่ะ ต้มส้มค่ะต้มส้ม แก้ ต้มส้มปลานิลใส่มะกอกป่า ก็ใส่มะกอกใส่มะเขือเทศใส่มะอึก แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเกลือ ผงชูรสแค่นั้นแหละ อ๋อใส่ตะไคร้ด้วยใส่ต้นใส่หัวหอมด้วยนะ เพราะว่าเขาจะหอม เนี่ยพอต้มพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาลงไป ปลาวันนี้เคลียร์ใช้เป็นปลานิล ปลานิลใช้หัว กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ หัวกับโครง เพราะว่าเนื้อมันเคลียร์เลาะออกไปทำไอ้นี่ เลาะออกไปเดี๋ยวจะเอามาทำลาบ ปลา อยากกินมาหลายวันแล้วจะทำลาบปลานิล นี่ ล้างขอดเกล็ดให้สะอาด ตรงท้องมันเนี่ยเขาจะมีเกล็ดอะเกล็ดเล็กๆอะเนี่ยก็ต้องขอดออกให้หมดอ๋อนี่ยังไม่หมดเลยนี่ ไว้ ถ้าไม่หมดอ่ะ เวลากินอ่ะ มันแบบว่าเหมือนเกล็ดจะติดคออะไรประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยก็ล้างออกให้หมดเลย เนี่ย แม่ค้าเขาทำนั่นแหละแต่ว่าเขาทำไม่ขอดไม่สะอาด เมื่อกี้นี้เคียก็ไปขอดแล้วนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้มีอีก เดี๋ยวเคียไปล้างใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ ในหม้อ เอาไปล้างใหม่แล้ว แล้วก็เอาใส่ในหม้อเลย กดให้จมน้ำ เราไม่ต้องไปคนนะรอให้เขาเดือด เดี๋ยวพอรอเดือดแล้วก็ พอรอเดือดแล้วพอสุกแล้วเราก็จะใส่ ชะอม กับผักชีฝรั่งตบท้าย ถ้ามีใบแมงลักด้วยยิ่งดีเลย แต่ทีนี้ใบแมงลักมันไม่มี ก็เลยใช้ผักชีฝรั่งกับใบชะอม เนี่ยต้มส้มอ่ะต้องใส่ค่ะขาดไม่ได้ชะอมนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ